สุดโตที่แขนบ้านบึงกันหัว
ปึ้ง ก็มีแต่บ้านปึ้ง
เออมันใกล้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 กัน
นี่ขี้โกงนะเนี่ย
จังหวัดไหนอีกคะ
มีอีกจังหวัดหนึงครับจังหวัดหนึ่งจังหวัดหนึ่ง พิจิตรพิจิตร
พิจิตร
ตกลงเป็นคนพิจิตรใช่ไหม โอ้ยพอ
เดี๋ยวแล้วตอนนี้เดี๋ยวใส่เสื้ออะไรมาพี่ทำอะไรอยู่เนี่ยอะไรเนี่ย
นี่ครับเสื้อนะครับ วันนี้น้องชายบอกว่าให้มาเปิดตัวที่นี่เลยแต่ว่าผมไม่นั่นหรอกครับ
อ๋อพี่ทำหนังเป็นผู้กำกับหนังด้วย
มาทำหนัง
พี่ เอาอย่างนี้วันนี้แฟนๆมาฝากอีกหนึ่งผลงานของโปงลางสะออน
ครับ
อยากจะให้พี่เอาขึ้นตัวอย่างให้แฟนๆดูเพราะว่าคุณเบิ้ลปทุมราชเล่นด้วยเป็นพระเอกใช่
โอ้โหได้มันน่าเกลียดเพราะว่าเกรงใจพี่ๆเขามาดูคอนเสิร์ตเลย
นิดเดียวนิดเดียวพี่ๆเขาอยากเห็นอยู่แล้วเขามาเพื่อเบิ้ลปทุมราชอยู่แล้วนิดเดียว
คุ
หนูก็เล่นเป็นนางเอกด้วย
ณลาล่าก็เล่นคุณลูลูก็เล่นคุณเบิ้ลปทุมราชเนี่ยแทบจะเป็นพระเอกเลย
ใช่ก็เล่น ใช่
แทบจะเป็นพระเอกเลย
พี่เปิดเลยให้แฟนๆได้ดูเขาจะได้
ไม่เอาเกรงใจว่าไม่ยังนะครับเดี๋ยวฝากพี่น้องครับ
โล
นิดนึง
เดี๋ยวสิออก
เดี๋ยว
นิด
พระเอกบ้าแล้วกูไปรับเชิญ2 วิ เดี๋ยว สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ คือ หนังคุณอะผมรู้จัก
ครับ
แต่ที่บอกว่าผมเป็นพระเอก
พระเอกตัว
พระเอกเนี่ย
ไม่คือตอนแรกบอกว่านางเอกคือน้องแน็กชาลีไอ้ไม่ใช่น้อง
น้องสแน็ค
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 น้องสแน็คอัชรี
ครับ
แน่นอน
ครับ
แล้วก็พระเอกเดี๋ยวเอาเบิ้ลไปเด้อ
เอาเบิ้ลไปเป็น
เอาเบิ้ลเป็นพระเอกนะผมก็โอเคครับพี่ผมแค่ได้รับโอกาสผมก็ดีใจแล้วเป็นพรรคพวกกัน
ครับ
ไปปุ๊บ เอาผมไปเล่นเป็นผัวเก่าออก2 วิ แล้วก็ไอ้อีนี่บินไปหาคนเกาหลี
เอ้า
ผมก็เลยว่าพี่ผมเป็นพระเอกตัวไหนเขาพระเอกเป็นผัวเก่านางเอกไงเป็นพระเอกก่อนแล้วก่อนที่นางเอกจะไปเจอพระเอกคนใหม่ คุยอะไรนี่ไอ้เหี้ย
พระเอกพระเอก
หนังเรื่องนี้ลงทุนสร้าง20 กว่าล้านลงทุนเองเลย
20 กว่าล้าน
แมน20 กว่าล้านแล้วกับพี่เบิ้ล
แต่มาใส่ซ่องไอ้ข่อย2,700
ตอนแรกว่ามันบอกค่าตัวเนี่ย
ไอ้เพชร
ว้าว
แต่ว่าเอาเงินให้นึกว่ามันว่าไม่ยังไงจับเลยแม่ปั๊บ
นั่น
มันก็ต้องมีค่าน้ำมัน
2,700
ค่าน้ำมัน
ค่า ก็ไปถ่ายที่เกาหลีไปถ่ายผมก็น้ำมันผมก็ไปเอง
เออ
ครับ
มันก็ขี่รถไปเอง
เอาว่าคือตาดีโตนค่ะ
26 มีนาคมนะครับ 2569 ฝากพี่น้องเลยนะครับพี่น้องครับ
เอาแล้วเบิ่งจักหน่อยซะ
อีเลเอรี่เกาหลีโอป้า
แมนครับ
คือจริงๆพี่ปองลามีความฝันอยากทำหนังภาพยนตร์มานานมากๆเพราะสมัยก่อนช่วงที่ปองลางสดิ้งลำซิ่งแสนหน้าก็เป็นนักแสดงเป็นอะไรมาก่อนใช่ไหมล่ะอันนี้หนังเรื่องเท่าไหร่ครับ
ครับ หนังเรื่องหนังกำกับเรื่องแรกทำเรื่องแรก
เรื่องแรกเลย
ถ้าถ่ายน่าจะ 489 เรื่องแล้วที่ถ่ายมา
อ๋อคืออยากโอ้จะเป็นนักแสดงดีๆอ๋อ วันนี้
เปิดให้เบิ่งแหน่
โอ้ผมยังเกรงใจพี่เกรงใจพี่น้องไม่ต้อง
มี ไม่จะเปิดให้ดู
ไม่เป็นไร
ไม่จะเปิดสับเปลือยเขาดู ไม่ที่ซื้อปล่อยวันนี้
วันนี้นี่สัปเหร่อวันนี้
สัปเหร่อวันนี้
แต่ว่าพี่ขอปล่อยพร้อมสัปเหร่อตรงนี้เลยได้ไหมเนี่ยปล่อยก่อนสัปเหร่อ
ได้สิได้
สัปเหร่อ6 โมงเย็นแต่นี่5:40
ครับ เราจะได้เห็นตัวอย่างหนังก่อนคนไทยในประเทศ
ครับ
ผ่าน
ได้เหรอเพื่อน
เฮ้ยไม่ต้องซีเรียสอีฟมันก็รู้กูกับมึงอะ ก็เดี๋ยว ไม่ไงด้วยกระซิบเราด้วยนะผมเป็นตัวจากข้า หนังมาแล้วหนังมาแล้วหนังมาแล้ว
เดี๋ยว
คนไทยไปปั๊บแล้วอยากไปทำงานด้วยบางทีก็ติดใจไม่ยอมกลับเป็นเหตุให้ทางการเกาหลีเข้มงวดมากขึ้น
Why did you come to Korea? Why did you come to Korea?
เกาหลีกูมาแล้ว บ้านเมืองมันก็จะอยู่เนาะ โอป้าอันยังฮาเซโยจ้า เว้ยโอป้าแม่มึง
ใส่มาใส่กันระวังกันแล้วกันตำรวจอยู่นี่ก็ตำรวจอยู่บ้านเนาะมันคือกันแน่
주말만 되면 술 처먹고 도박이나 하고 어? 막 고.
ภาษาไทยก็สอนเมียคำอื่นในเด้ออย่าให้มันได้แต่สองคำนี่หลาย
엘리라고 태국에서 왔고 태국 사람이야.
이 일도 잘못된 거야. กูก็บ่รู้เมื่อไหร่คนนี้ก็บ่รู้เมื่อไหร่ต่างคนก็บ่ฮู้ว่าสิถูกจับเมื่อใด
เดี๋ยว
ผ่านมา ก็มองเข้ากันยาก
มึงบอกจริงๆแต่ว่ามึงมีคนใหม่บ่
ขอโทษ
บักควาย
บ่เจ็บ
นี่คือที่ผมไปถ่าย แค่นี้จริงๆอันนี้ผมไม่ได้พูดเล่น เขาบอกให้ผมเป็นพระเอก เราก็ดีใจเล่นกับสแน็คสแน็คกำลังแบบมิดแกรนกำลังมาน้องแบบอะไรเยอะ
ในหนังมีเยอะกว่านี้เบิ้ลทั้งเรื่องเลย
ตรงยังมีซ้ำนั่น
อยากให้ผมด่าเหมือนสแน็คเมื่อกี้ไหม
ของเธอยังซ้ำนั่นแล้วของพี่อยู่ใส่พี่แล้วของหนูไม่เห็นชักแอะเลยอ่ะ
ฝากพี่น้องนะครับ 26 มีนาคมนะครับ อยากให้พี่น้องฟังเพลงนี้ ศิลปินทั้งคนยังรอหลายอยู่วันนี้ลองพี่เหนมไอได้ปะ
ได้เพลงยังครับยังไง
สวมเขา
สวมเขาโอเค
มา
ทำหนังด้วยพี่น้องเด้อนะครับต่อไปนะครับแอรี่อีแอรี่
เกาหลีโอป้า
ครับวันที่เท่าไหร่นะฮะ
26 มีนาคม
26 มีนาคมครับผมมา